สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สอง แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่ไกด์แพทถ่ายทำเป็นวิดีโอแล้วลงช่องนะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ที่นอกจากจะขายผ้าไหมแล้วก็ขายประเกือมนะคะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงาม ประเกือมคือประคำเนี่ยแหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถมาซื้อได้ สวยๆทั้งนั้นเลย เป็นงานที่ทำมือ นะคะ เป็นงานคุณภาพ หัวรัดสิ้นแม่ที่เป็นรูปผีเสื้อนี่เนาะ
ค่ะ หัวรัดซิ่นค่ะ
อ๋อหัวรัดสิ้นค่ะ หัวรัดสิ้น สวยจริงๆนะคะ ใส่กับผ้าไหมก็ยิ่งจะสวยนะคะ อ่า อันนี้ผ้าไหมที่ตัดแล้วพร้อมใส่ก็จะเป็นร้านนี้นะคะ ร้านนี้คือพร้อมใส่นะคะ พร้อมใส่นะคะ ร้านนี้ ร้านนี้พร้อมใส่ นะคะนี่นะ อือฮึอือฮึอือฮึ อ่าแล้วมาทางนี้ต่อ เดี๋ยวจะไปยังไงเนี่ย เดี๋ยว ติดติดหุ่นค่ะคุณผู้ชม ติดหุ่น ติดหุ่น ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บแล้วนะคะ ทยอยเก็บ ทยอยเก็บ ทยอยเก็บแล้วนะคะ ขายดีไหมวันนี้ เรื่อยๆ มาเรียงเรียง
ค่ะเรื่อยๆค่ะ
แม่ค้าใส่ นี่ดูแม่ค้าใส่ก่อนนะ
ค่ะ
แม่ค้าใส่ปากกาตรอบ
จ้าประกาศรับ
ไอ้ที่เขามีซิกแซกนี่เขาเรียกว่าอะไรอะ
ค่ะอันอันอันนี้อ๋ออันนี้เราแต่งลายค่ะเราแต่งลาย
ทำทวิตเหรอ อ๋อแต่งลาย อยู่ที่ช่างเขาเย็บใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ่า อันนี้คือ สำเร็จนะคะ สำเร็จสำเร็จสำเร็จ มาร้านนี้ค่ะ มาเที่ยวต่อจ้า มาเที่ยวต่อ เที่ยวต่อ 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 คุณยายใส่ลายอะไรนะ ที่คุณยายใส่อยู่นะ ผ้าผ้าถุงอ่ะ ผ้าถุงอ่ะ
ลายยกดอกพิกุลทองจ้ะ
อ่า ดอกพิกุลทองนะจ๊ะ สวยมากเลย ดอกพิกุลทองสปอร์ตเนี่ยแม่นุ่งสดแบบนี้เลยเรานั่งท่านี้ด้วย original เลยเนี่ย <laughs> ไหนยายลำกระตรึมให้ชมหน่อยสิ
เป็น
เจิบเจิบบอกเจิบ
ยาย ยายทางนี้รำไม่เป็นต้องยายทางนู้น
ไม่มีกลองยาวไปไม่ได้
อีต้องมีกรองยามด้วยเนาะ
ยาวด้วย
เหนื่อยเตอเอ๊ะทำไมร้านนี้ปกติลูกค้าเต็มร้านนะทำไมวันนี้นั่งท้องอืด
มันบ่ายแล้ว
วันนี้นั่งท้องอืดหรือเปล่า
มันบ่ายแล้วค่ะ
มันบ่ายแล้วมีคนแซวว่าไกด์แพทเอ้ยไกด์แพทน่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยมาตอนบ่าย
ไม่นะตอนบ่ายเนาะเขากลับกันหมด
ค่ะเรารู้ว่าคุณผู้ชมไม่ต้องรีบก็มาได้นะคะ เนาะ มาซื้อมาอะไรเองนะคะ นี่นะ นี่นะคะผ้าขาวม้า
ตนมปังตะนะแม่
ผ้าขาวม้า อันนี้สวยดีเนาะ
ที่ธรรมชาติค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ สีธรรมชาติ อืม สีธรรมชาติจ้ะ อืม เรามาเซลเพราะปกติเราจะเข้าร้านพี่หยิบไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่หยิบปกติอะลูกค้าพี่หยิบมาเต็มร้านตอนนี้ขอเห็นหน้าพี่หยิบหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่หยิบ
หายไปนานนะคะค่ะ
อ๋อไม่สบายเปื่อยค่ะ
อ๋อหุ่นดีขึ้น
เปื่อยค่ะ
หุ่นดีขึ้นนะตั้งแต่ป่วยใช่ไหม
เปื่อย เปื่อยก็เลยหายไปสองกิโล สงสัยต้องป่วยบ่อยๆนะ
แน่นอนมาก จะได้ไม่ต้องออกกำลังกาย
จะได้
<laughs> เอาแบบนั้นเลยใช่ไหม
เข็ม ใช่ไหมดีเนาะเขาเรียกว่าอะไรใช้ความป่วยทำให้น้ำหนักลด ที่ไหนได้อะมันไม่ดีหรอกค่ะ กางเกงหลวมเลยนี่นะคะ นี่นะคะ เยอะมากค่ะคุณผู้ชมให้ชมนะคะคลิปเมื่อกี้ถ่ายถ่ายทอดสดไปแล้วนี่เป็นคลิปเทปนะคะ เพราะว่าถ่ายทอดสดนี้จะไม่ต้องบันทึกนะคะมันลงได้เลยแต่สัญญาณอาจจะไม่ได้ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเทปนะคะ เมื่อเช้าฝนตก อ๋อเช้ามืดฝนตกเหรอคะ อืม อู้นี่ของคุณเหรอคะ อู้กิจการใหญ่โตเนาะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ประมาณสามล้านเลย
ร่ำ ร่ำรวยผิดปกติ
โอ้ร่ำรวยผิดปกติข้อหานี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนนะ
ค่ะ ตรวจสอบค่ะต้องไปตรวจ้ที่ธนาคารออมสิน
โอ ต้องไปตรวจ <laughs> ว่า
ว่าเป็นหนี้เขาเท่าไหร่
โอ้ คุณหยิบตอนนี้
ใช่
คุณหยิบ กิจการเพิ่มมาเป็นสองคูหาต้องไปตรวจสอบที่ธนาคาร อ่าออมสิน <laughs> เพราะว่ากู้ทุกอย่างอย่างไม่เคยกู้คือกู้ระเบิด
ว่าเป็นหนี้เขาไว้เท่าไหร่
นะคะเขาบอกนะ
เหลือแต่ระเบิดยังไม่กู้ค่ะนอกนั้นมาทุก
<laughs> อ่านี่นะคะร้านพี่หยิบนี่ค่ะอยู่ช้าสุดเลยเพราะฉะนั้นใครที่มาตอนเที่ยงกว่าๆก็ยังมีให้ช็อปเยอะนะคะนี่เลย
สถาบันแล้วค่ะ
เนาะอืม สุดยอดจริงๆเยอะมาก ชมกันไปเลยค่ะเนี่ยชมกันไป นี่สีธรรมชาติค่ะสีแบบนี้ค่ะจะเป็นสีธรรมชาติ นี่ค่ะสีธรรมชาติ ลมด้วยค่ะลม สีธรรมชาติค่ะ สวยจริงๆ โอ้โห นี่ค่ะ อ่าเรามาปิดท้ายคลิปทักทายอ่า ดาราดังประจำช่องสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
คุณยายกิมหวนกับคุณตาอะไรคะ
จ้า ตาสมศักดิ์
ตาสมศักดิ์
นี่แน่ผ้าไหมสุรินทร์สวย
ขายมาประมาณ สามสิบปีนะคะ ส่งลูกเรียน
จ้า
แล้วก็ลูกก็เป็นทายาทอสูรแล้วแต่วันนี้ไม่ว่างมานะ
วันนี้ไม่ว่างมีใครมาเลยเขาเป็นครู
อ่าวันนี้คุณยายอยากใส่อยากถ่ายโชว์อะไรเนี่ย
สอน สวยจ้า
ถ่ายโชว์อะไรคะลายอะไรคะเนี่ย
อะไรอันนี้เขาเรียกลายหน้าเกี้ยว
ลายอะไรคะ หน้าเกี้ยวเหรอ
เขียนหมักไม้ควบเหลี่ยมสวย
สามตะกอเอ่อกระนิวด้วยเนาะ
จ้า
หางกระรอก
หางกระรอก
ต้องคนชอบจริงๆเขาจะชอบเนาะ นี่นะคะคุณยายขายมาตั้งแต่สมัยคุณยายสาวๆ
จ้า
ลูกโตหมด
สมัยยังสาวนี่ยังขายเลย
อยากอ้อๆตอนนี้ก็อ้อๆอยู่นะคะ อ้อๆตอนนี้วายแล้วก็เลยมาถ่ายทำว่าคุณผู้ชมที่ไม่ไม่สามารถมาในช่วงเที่ยงก็ยังเที่ยงครึ่งก็ยังอยู่นะคะก็มาช็อปได้ขอเจ้าฟ้าก็ยังมีให้เลือก ช็อปได้อยู่นะนี่นะคะ เนาะคุณยายเนาะ ร้อยสีพันลายจริงๆนี่นะ อ่านี่ค่ะ ขอเจ้าฟ้านะคะขอเจ้าฟ้า อันนี้จะเป็นทอหกตะกอลายลูกแก้ว ลูกแก้วแล้วก็อันนี้จะเป็นสามตะกอ นะคะสีเขียว สีเขียวค่ะ สีเขียว สีเขียว สีเขียวนี่สีชมพูบานเย็น นะคะบานเย็น บานเย็น
สีนี่สวย สีออกโทน
เห็นไหมคะร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ เออตอนนี้ขอเจ้าฟ้าล้นแล้วนะคะเยอะแล้ว เยอะแล้วค่ะ เยอะแล้วนะคะ เยอะแล้ว นี่ แล้วแต่ฝีมือของการมัดหมี่แล้วแต่การทอของแต่ละท่านนะคะความสามารถของช่างทอก็แล้วแต่ประสบการณ์ แล้วแต่คนมัดหมี่ นะคะนี่ นี่ นี่นะคะ สีอะไรนะสีส้มเนาะสีส้มอ่า สีส้มนี่เห็นไหมคะ อ่า สีส้มอ่าคุณยายจับอยู่สีอะไรนะ
จะจะจับให้ขาย
สีอะไรคะเนี่ย สีอะไรนะสีคลั่งแล้วกันคลั่งเคมีเนาะ
จ้า จ้าสวย
อ่าอันนี้กรมท่าคุณยายจับให้น้องแพทสิคะ ต่อต่อกันกรมท่าใช่ไหม นี่กรมท่าเนาะไอ้อ่าเห็นไหมคะ เอาปล่อยเลยค่ะปล่อยเลย
จ้า
เห็นไหมค
อ่าหมดแล้ว
ร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์นะคะ มาเดินมาเล่นมาช้อปปิ้งเล่นๆมาแต่เช้าค่ะ นะคะ นี่ค่ะยังไม่หมดค่ะขอเจ้าฟ้าอีกร้านหนึ่งนะคะ อีกร้านหนึ่ง อันนี้น้ำเงินเนาะ อันนี้ สีสดจริงๆ สีบานเย็น บานเย็นนะคะ เขียวเขียวเขียว เขียว เขียว เขียวนี่เขียวสวยอ่ะเขียวเนี่ยเขียวก้านมะลิเนาะ อันนี้ม่วง อันนี้อะไรออกอะไรออกดำ เทา ดำเทา ก็ผืนสุดท้ายนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีธรรมชาตินะคะ สีธรรมชาติ เดี๋ยวแพทให้ชมนะคะ ชม ชมเดินผ่านมะขามบอก นี่นะคะ ให้ชม นี่สีธรรมชาติค่ะธรรมชาติ ธรรมชาตินะคะ ก็ธรรมชาติค่ะธรรมชาติ ธรรมชาตินะคะ นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ถ้าไกด์แพทนำผ้าไหมไปโพสต์ลงช่องก็มาแย่งช้อปปิ้งกันได้นะคะแต่ตอนนี้เป็นบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ค่ะขอบคุณที่ตามชมพบกันในคลิปต่อไปเกี่ยวกับเรื่องราวของผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็เกี่ยวกับการช้อปปิ้งนะคะวันนี้ลาไปแล้วกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ